ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้ของแรงจากจังหวัดระยองมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกหลวงพ่อรวยอัคสาโรวัดมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับพระเกจิอาจารย์อันดับหนึ่งแห่งภาคตะวันออกครับท่านเป็นลูกศิษย์สืบสายพุทธาคมของหลวงปู่หินแห่งวัดหนองสนมครับนะรุ่นนี้นะผมได้มาเป็นลังนำเลิกนะลำเลิกคือตอกนำเลิกทุกเหรียญทุกองค์นะตอกนำเลิกทุกองค์นะฮะนี่คือรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะฮะย้อนยุคย้อนตำนานนะหลวงพ่อพรหมแห่งวัดช่องแคนะครับตำนานรูปหล่อปั๊มดังปัจจุบันนะของหลวงพ่อพรหมนะราคาเช่าหาหลักล้านนะนี่คือของหลวงพ่อรวยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนามมงคลแห่งจังหวัดระยองนะครับนะรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่านะลังนำเลิกนี้สร้างแค่ 3,900 องค์สร้างน้อยมากๆนะฮะผมได้มาแค่ลังเดียวเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยตอนนี้มีคนสั่งจองเข้ามาเยอะมากนะต้องเรียนก่อนนะครับเหลือให้จับจองนะไม่น่าจะเกิน 40 หรือ 50 ลุ้นไม่เกินนี้ไม่น่าจะเกิน 40-50 ลุ้นนะฮะเปิดแบ่งปันที่ลุ้นละ500 บาทส่งฟรีนะฮะรับ1ลุ้นก็ส่งฟรีไม่ว่าท่านจะรับกี่ลุ้นก็ส่งฟรีนะฮะจะโอนเงินหรือจะเก็บเงินปลายทางก็จัดส่งฟรีทุกกรณีครับนะเดี๋ยวเรามาดูรายการแถมยกลังกันก่อนนะฮะนี่คือ รายการแถมยกลังนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็น เนื้ออะไรนะครับ โอ้โห นี่ฮะลูกค้า เลข 11ครับตอกนำเลิกครับชัดเจนฮะลูกค้าเห็นไหม เห็นไหมเอ่ยนะนี่ เลข 11นะตอกนำเลิกชัดเจนครับ องค์นี้ เป็นรายการประกบนะฮะด้านหน้าเป็นเงินฝังพลอย นะฝังพลอยนะฮะ ด้านหลังคงเป็นนวะนะฮะนี่ เป็นรายการประกบนะลูกค้าเห็นไหม นี่นะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะฮะนี่ น่าจะเป็นเงินประกบนวะนะครับนี่ โอ้สวยงามมากนะลูกค้ามองเห็นไหมเอ่ย หน้าเหมือนเป๊ะนะฮะเดี๋ยวผมมาส่องความสวยให้ท่านชมนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตทำการตัดลังนะฮะ ตัดลังแล้วก็เดี๋ยวคระเนื้อให้ทุกท่านชมนะครับนี่คือ ลังนำฤกษ์นะฮะสร้างแค่ 3,900 องค์นะครับหมดแล้วหมดเลยนะฮะมีแบ่งปันทุกท่านแค่100ลุ้นนี้เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าด้านในจะเป็นอย่างไรนะครับเขาการันตีนะครับเนื้อเงินในลังนะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะ1องค์เนื้อเงินฝังเพชร1องค์เนื้อเงินลงยาจีวร1องค์และการันตีนวโลหะอีก4องค์ครับนะต้องบอกว่าคุ้มสุดๆฮะท่านจะได้ลุ้นทั้งเงินฝังเพชรเงินหน้ากากทองคำนะใครได้เงินฝังเพชรไปโคตรคุ้มเลยในราคา500นะครับนะใครได้เงินฝังเพชรไปนะเอามาขายต่อให้ผมนะครับผมจะรับเช่าเพราะผมจะเอาไว้ขึ้นคอนะเงินฝังเพชรเงินหน้ากากทองคำใครได้ไปอย่าลืมนะเอามาออกต่อให้ผมนะครับนะผมรับเองนะฮะรุ่นนี้ เพราะว่าถามว่าทำไมถึงรับเองสร้างน้อยสร้างแค่ 3,900 เหรียญไม่เป็นตำนานให้มันรู้ไปนะครับนะรุ่นนี้ผมกล้าการันตีฟันธงและเขาปลุกเสกถึง3วาระนะครับวาระสุดท้ายนะฮะปลุกเสกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ โดย4พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะหนึ่งก็คือหลวงพ่อรวยอัคคสาโรนะวัดมาบตาพุดท่านเป็นประธานจุดเทียนชัยนะสองหลวงพ่อบัวรอยญาณรักขิโตวัดน้อยจังหวัดสิงห์บุรี 3หลวงพ่อยกอติเมโทวัดสุขใจดีจังหวัดสิงห์บุรี4หลวงพ่ออังชันชยธรรมโมวัดเนินโคจังหวัดวัดเนินคอจังหวัดระยองนะ4พระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกอัดพลังจิตกันอย่างเต็มที่รับประกันความเข้มขลังครับนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูในลังนะฮะว่ามีการทำตำหนิเนื้อเงินมาหรือไม่นะครับนะฮะ นะครับ ไม่มีการทำตำหนิเนื้อเงินมาเนาะ อ่ะชัดเจนลูกค้าอันดับต่อไปตามสไตล์ตูมตามขออนุญาตทำการคระเนื้อเลยนะครับเพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลนะผมไม่ทราบว่าช่องอื่นเขาทำกันอย่างไรนะแต่ว่าช่องตูมตามนั้นอยากให้ทุกท่านนะมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นนะเท่าเทียมกันนะไม่ว่าท่านจะเช่ามากเช่าน้อยเช่า1ลุ้น2ลุ้น3ลุ้นนะครับท่านก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นเนื้อเงินเนื้อเงินฝังเพชรเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงินลงยาจีวรและนวโลหะอีก4เหรียญนะครับนะ ได้ลุ้นทุกคนนะทุกท่านมีสิทธิ์ได้ลุ้นหมดทุกคนทุกท่านนะครับ นี่เลยครับ สร้างแค่ 3,900 องค์เท่านั้นนะตอกนำฤกษ์ทุกองค์นะครับลุ้นละ500 บาท1ลุ้นก็คือ1องค์นี่1ลุ้นคือ1องค์แบบนี้นะฮะนี่1ลุ้นคือ1องค์แบบนี้รับ3ลุ้น 1,400 บาทนะฮะใครเอา3ลุ้นคุ้มมากๆฮะต้องบอกไว้ก่อนนะนี่คือหลวงพ่อรวยนะฮะรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะฮะเก็บได้เก็บกันยาวๆนะเป็นลังนำฤกษ์สร้างน้อยเพียงแค่ 3,900 องค์เท่านั้นนะครับไม่มีเพิ่มเติมนะมีเท่านี้เป็นตำนานอย่างแน่นอนนะใครไวคนนั้นได้ใครช้านะก็เสียใจด้วยนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะฮะอ่ะโอเคนะฮะ นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะไปทำการแปะหมายเลข number ลุ้นนะฮะ1ถึง100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไหนที่เลือกเบอร์ไปแล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนใครที่นะฮะยังไม่ได้เลือกเบอร์นะฮะผมขออนุญาตนะทำการ หยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจัดส่งวัตถุมงคลนะครับอันนี้คือรายการแถมยกลัง ที่นะผมแกะให้ท่านชมเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นน่าจะเป็นนวะหน้ากากเงินลูกค้านะครับเดี๋ยวตัดให้ชมเลย เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ รูป หล่อปั๊มนะรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะครับเหมือนหลวงพ่อผมวัดช่องแคไหม สวยมากฝังเพชรฝังพลอยน้ำเงินนะนี่ หลวงพ่อรวยนะครับ นะครับ ตอกนำเลิกเลข11ครับองค์นี้ครับ น่าจะเป็นนวะหน้ากากเงินนะลูกค้า แถมยกลังครับ มีใครเอาไหมครับองค์นี้นะฮะมีใครอยากได้ไหมฮะ นวะหน้ากากเงินเดี๋ยวให้ส่องหน้าให้ดูนะครับ สวยงามมากครับ นะครับหลวงพ่อรวย เลข11ครับ ตอกนำเลิกนำเลิกตอกทุกเหรียญนะฮะเพราะนี่คือลังนำเลิกสร้างแค่ 3,900 องค์ร้อยองค์นะฮะ ปลุกเสกถึง3วาระนะครับรุ่นนี้ รับประกันความเข้มขลังครับ เอาไปเลี่ยมขึ้นคอสวยๆนะฮะนี่ รูปหล่อปั๊มรุ่นแรกด้วยนะและเป็นลังนำเลิกสร้างน้อยนะฮะนี่ ชัดเจนนะลูกค้าสวยงามนะครับนะองค์นี้นะฮะนวะหน้ากากเงินใครอยากได้ผมขอ 1,000 บาทนะครับ ขอ 1,000 บาทใครรับปิดมานะครับ นวะหน้ากากเงินองค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับใครรับปิดมาเลยนะเลข11นะครับสวยงามมากตอกนำเลิกนะฮะ เลข11ด้วยนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับนะเขาจองไว้เบอร์66นะฮะ เบอร์66แล้วก็เบอร์77นะครับ77แล้วก็เบอร์88นะครับพี่ทัพศิวลีนะครับ เขาจองไว้แล้วเขาบอกว่าแกะเลยนะเขาบอกว่า แกะโชว์ไปเลยนะน้องนะโอเคครับรับทราบครับ เดี๋ยวแกะ รายการนี้ของพี่เขาโชว์เลยแล้วกันนะฮะถือว่าเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านชมรายการลุ้นด้วยนะครับ นะผมจะรีบนะตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2แล้วนะครับผมจะรีบไปแพ็ควัสดุส่งให้ทุกท่านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะเนิ่นนานนะครับเดี๋ยวจะแพ็คไม่ทัน นี่คือเบอร์66นะครับนะของพี่ชาย นะครับ เปิดขึ้นมานะฮะ เป็นเนื้ออะไรครับ เนื้ออะไรฮะเนี่ย เนื้อเงินหรือเปล่าฮะ ตอกนำเลิก เลข83นะครับ เป็นชุบเงินหรือเป็นเนื้อเงินครับเดี๋ยวดูใบรายการแป๊บนึงนะฮะ ใบรายการนะครับ โอ้น่าจะเป็นกระไหลเงินลงยาจีวรนะครับ พอเริ่มเลื่อมนะลูกค้านี่เริ่มเลื่อมนะครับ คงเป็นกระไหลเงินนะเหรียญนี้นะครับองค์นี้นะครับนี่ เพราะว่าถ้าเป็นเนื้อเงินจะขาวขาวจั่วเลยจะไม่ได้เลื่อมแบบนี้ น่าจะเป็นกระไหลเงินครับชุบกระไหลเงินนะเลข83นะครับลงยาจีวรนะครับนี่ ขออนุญาตไม่แกะถุงซีลนะครับอ่ะโอเค องค์แรกผ่านไปนะครับต่อไปเบอร์77นะครับ เบอร์77นะครับ อ่ะนะครับตัดให้พี่เขาชม เบอร์77นะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับ เบอร์77นะครับ เปิดขึ้นมานะครับแต่นนะครับ พึบพึบมีอีกหนึ่งชั้นนะครับ ลุ้นฮะ เฮ้ยโอ้โหรายการ อันนี้น่าจะเป็นชุบทองหรือเปล่าครับ ต่อโค้ดทอทหารนี่ชัดเจนลูกค้าเขาต่อโค้ดตรงนี้ ต่อโค้ดด้วยนะ ต่อโค้ดทอทหารย่อมาจากทองทิพย์หรือเปล่า องค์นี้ต่อโค้ดตรงไหนเอ่ย เขาลงยาบังอะเนาะ มองไม่เห็นนะครับ ต่อโค้ดรวยด้านหลังนะครับด้านหน้า น่าจะเป็นกระไหลเงินนะลูกค้าตรงนี้เนาะ ส่วนองค์นี้เขาต่อโค้ดนี่เห็นชัดเจนเลย ทอทหารย่อมาจากทองทิพย์นะครับนะ ผมว่าน่าจะเป็นทองทิพย์นะครับนี่ในใบรายการมีนะฮะทองทิพย์มีแค่10องค์นะครับ นะฮะเป็นทองทิพย์นะครับผมนะฮะ เป็นทองทิพย์นะครับ เป็นทอทหารเป็นทองทิพย์นะครับทองทิพย์นะฮะ เลขเท่าไหร่เอ่ย เลข266นะครับเนื้อทองทิพย์นะครับสวยนะครับ ขออนุญาตไม่แกะถุงซีลของพี่เขาแล้วกันนะครับ สวยงามมากหน้าเหมือนเป๊ะนะครับอ่ะเก็บก่อนนะครับ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ถัดไปนะครับเบอร์88นะฮะ เบอร์สุดท้ายมาลุ้นกันว่าพี่เขาจะได้เนื้อเงินไหมนะครับ นะครับ นะครับ ชัดเจนนะฮะ โอ้ถุงซีลเหนียวมากครับ นะ สายเหนียวครับศิษย์หลวงพ่อหินวัดหนองสนมครับเขาบอกว่าหลวงพ่อหินนี่ นะแมลงวันไม่ได้กินเลือดนะฮะ คือเหนียวสุดนะในเขตเมืองระยองหลวงพ่อหินครับ หุย เนื้ออะไรครับ อีกแล้วครับ ต่อโค้ดเป็นโค้ดอุนะครับ โค้ดบอกเนื้อตรงไหนเฮ้ย นวะหน้ากากเงินหรือเปล่าครับ เลข137ครับ เป็นนวะหน้ากากเงินหรือเปล่าครับ มีโค้ดไหมฮะ โค้ดบอกเนื้อไหมครับ มีโค้ดเป็นยันอุนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีโค้ดบอกเนื้อนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นนวะหน้ากากเงินนะลูกค้าตามใบรายการนี่นะฮะ ตามใบรายการนะครับนี่ เขาจะมีนวะหน้ากากเงินด้วยนะครับ นะครับ นวะหน้ากากเงินครับ หรือว่ามหาชนวนหน้ากากเงินเอ๊ะมันเหมือนมหาชนวนนะครับ แต่ว่าสีก็เหมือนมหาชนวนเนาะ หรือว่าเป็นนวะแต่ขอบเหลืองๆน่าจะเป็นชนวนนะครับ น่าจะเป็นชนวนหน้ากากเงินนะครับนี่ นะ เขาน่าจะต่อโค้ดมาไม่ต่อโค้ดบอกเนื้อนะครับ คงเป็นชนวนหน้ากากเงินนะลูกค้าดูแล้วนะครับโอเค นะประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับใครจะลุ้นนะครับลุ้นละ500 บาทนะครับมีให้ลุ้นให้แบ่งปันกันเดี๋ยวผมขออนุญาต แกะโชว์สักหนึ่งลุ้นแล้วกันของผมเลือกมาเบอร์1แล้วกัน นะครับขอแกะโชว์สักหนึ่งลุ้นแล้วกันนะฮะ ของผมเองนะฮะ แกะมาโชว์ท่านสักหนึ่งลุ้นแล้วกัน เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เปิดขึ้นมานะครับลุ้นเลยนะฮะจะได้เนื้ออะไร ทองแดงผิวไฟครับลงยาจีวรครับ อย่างนี้ชัดเจนฮะลูกค้า ทองแดงผิวไฟลงยาจีวร นะครับนะตามใบรายการครับนี่ ทองแดงผิวไฟนะมีแค่10องค์นะฮะแค่10เหรียญในลังนะครับ ทองแดงผิวไฟครับสวยนะเดี๋ยวผมจะตัดให้ชมอันนี้ของผมเอง ตัดแล้วเดี๋ยวส่องความสวยท่านชมนะครับนี่คือทองแดงผิวไฟนะครับ ทองแดงผิวไฟนะฮะโอ้โหสวยงามมากครับ ต่อโค้ดทอดอนะฮะนี่ ต่อโค้ดเป็นทอดอนะครับนะฮะ นะครับต่อโค้ดเป็นโค้ดศาลานะครับ นะลงยาจีวรนะทองแดงผิวไฟนะครับ ต่อโค้ดศาลาไว้ตรงสังคตินะครับนี่ ดูหน้าหลวงพ่อฮะ จมูกสวยคมชัดนะนี่ นะครับหลวงพ่อรวย นะฮะเลข185ตอกนำฤกษ์ชัดเจนนะด้านหลังก็ ต่อโค้ดรวยนะครับวัดมาบตาพุด ลงยาจีวรนะครับ สวยครับลูกค้านะฮะ องค์นี้นะครับมีใครอยากได้ไหมฮะ มีใครอยากได้ไหมฮะทองแดงผิวไฟองค์นี้ ผมให้ที่500 บาทปิดมาเลย นะครับทองแดงผิวไฟหลวงพ่อรวยเหรียญนี้นะฮะ ให้500นะครับนี่ดูหน้าก่อน สวยมากนะครับถ้าภาพไม่ชัดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ ถ่ายภาพนิ่งให้ชมอีกทีนะครับถ่ายภาพนิ่งให้ชมอีกที นะครับนี่คือทองแดงผิวไฟ ลงยาจีวรนะผมเปิดให้500นะครับใครรับก็ปิดมานะครับ เลข185ตอกนำฤกษ์ตอกนำฤกษ์ทุกเหรียญนะฮะทุกองค์นะครับนี่ นะครับเลี่ยมของคอสบายๆเลยนะครับนะมั่นใจได้เพราะผมเป็นตูมตามรูปหล่อนะมั่นใจได้นะ <laughs> นะรูปหล่อนี่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะสายรูปหล่อนะสายรูปหล่อนะครับนี่ สวยงามนะครับนะใครอยากจะลุ้นก็ลุ้นละ500 บาทนะครับนะลุ้นละ500 บาทส่งฟรีนะไม่ว่าท่านจะโอนเงินหรือท่านจะเก็บเงินปลายทางก็ ส่งฟรีนะไม่มีบวกเพิ่มนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับ รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกรุ่นรวยทันใจหลวงพ่อรวยอัคคสาโรวัดมาบตาพุดจังหวัดระยองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ